เจ้าของเป็นคนมักเลี้ยงปลาหางนกยูงแต่ใดแต่ไรมาแล้วแต่เด็กน้อยเฮาก็เลยมีความคิดว่าลองลงขายเบิ่งดูลองเฮ็ดเป็นการตลาดเบิ่งดูหามันได้ขายเอามันได้ขายอีหลีมันมีคนมักคนสนใจ เฮาก็เลยมีความคิดว่าเฮาต้องมาทางนี้ล่ะแม่นแล้วมัน เป็นอิสระ มันบ่ต้องมาถ่าลูกค้ามามันบ่ต้องถ่าให้คนเข้ามาบ่ต้องกักตุนวัตถุดิบอิหยังจังซี้ถ้านับรวมตอนลองเลี้ยงนำก็3 ปีกว่าแต่ว่าคันจริงจังนี่ก็แค่เสื้อ 4-5 เดือนนี่ล่ะบ่เกินนี้ประมาณ30สายพันธุ์ครับหลักๆก็สิมีไทเกอร์มีเรดดราก้อนบูกาด มีหูช้างหางแดงหูช้างเรดเทลหูช้างโมเสสมี full black มี red purple มี blue purple white tuxedo blue tuxedo โอ้หลายไล่บ่เบิดมันหลายตอนนี้เฮาเน้นออนไลน์เป็นหลักเพราะว่าออนไลน์นี่เฮาสามารถเฮ็ดตลาดครอบคลุมได้เลยก็จะมีตั้งแต่50 บาทคู่ละ50 บาทไปจนถึง200ตอนนี้เนาะประมาณ 4-5 หมื่นครับ 4-5 หมื่น
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเอครับจรรยา ทาโยธีครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มหักปลาหางนกยูงอยู่บ้านละหานาตำบลละหานาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ
จุดเริ่มต้นของการมาเลี้ยงปลาหางนกยูงครับ
ช่วงแรกก็เปิดร้านสเต็กขายกาแฟสดอยู่ในขอนแก่นแล้วก็มันมีจุดหนึ่งว่า แม่เฒ่านี่อายุหลายแล้วแล้วเราก็มีที่อยู่แปลงหนึ่งซึ่งมันเฮาคิดว่าเอ้ยมันสวยเฮาก็เลยกับแฟนก็เลยคุยกันว่าเฮาสิมาเฮ็ด ลงทุนอยู่นี่ลงทุนในคลองหนองนา ขุดสระขุดคลองเปิดเป็นคาเฟ่เนาะขายอาหารขายสเต็กนี่ละที่เฮาเฮ็ดเป็นนี่แรกๆดอกรับดีแต่ว่ามันมาเจอวิกฤตก็คือน้ำท่วมจากขายดีๆก็เลยต้องปิดโตลงไปพอน้ำลดเฮาก็มาฟื้นฟูใหม่เฮาก็มากลับมาเปิดอีกโควิดมาบาดนี่ปิดเลยบาดนี่ก็เลยเลิกมันคุยกับแฟนว่าเฮาเสียอย่างดีถึงในช่วงที่เปิดคาเฟ่เนี่ยแฟนเราก็เลี้ยงบัวไปนำ เนาะเลี้ยงบัวสวยงามบัวนอกบัวไทยนี่แหละเลี้ยงเบิด เฮาก็เอ๊ะมันมีอ่างบัวมันก็คู่กับปลาหางนกยูงประจวบกับเจ้าของเป็นคนมักเลี้ยงปลาหางนกยูงแต่ใดแต่ไรมาแล้วแต่เด็กน้อย ก็เลยเอามาเลี้ยงเบิ่งจัก5-6สายพันธุ์เนาะเลี้ยงแบบแต่ก็บ่ได้จริงจัง เลี้ยงเขาก็ซื้อเอาพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยเขาก็ปล่อยมันออกลูกออกหลานไป ดูแล บ้างบ่ดูแลบ้างให้อาหารแน่บ่ได้ให้แน่ มันก็บ่ตาย มันก็บ่ตายมันก็เอ๊ะน้ำเฮามันเลี้ยงได้ ซึ่งเป็นน้ำบาดาลนี่แต่ว่าลางหม่องอาจจะเลี้ยงบ่ได้มันแล้วแต่พื้นที่เนาะ ซึ่ง ตัวน้ำบาดาลนี่มันจะมีความเข้มความหยังบ่คือกันต้องทดสอบของพื้นที่ไผพื้นที่มัน เนาะพอเฮาเลี้ยงมาได้สัก2 ปีปลามันบ่ตายปลามันใหญ่เฮาก็เลยมีความคิดว่าลอง ลงขายเบิ่งดู เนาะ ลองเฮ็ดเป็นการตลาดเบิ่งดูหามันได้ขายเอามันได้ขายอีหลีมันมีคนมักคนสนใจ เฮาก็เลยมีความคิดว่าเฮาต้องมาทางนี้ล่ะแม่นแล้วมัน เป็นอิสระ มันบ่ต้องมาถ่าลูกค้ามามันบ่ต้องถ่าให้คนเข้ามาบ่ต้องกักตุนวัตถุดิบอิหยังจังซี้ไปซื้อตลาดโอ้ยเมื่อยเพราะว่ามันอยู่ไกลจากอำเภอเด้เราซื้อของแต่ละเทื่อนี่บางเทื่อต้องไปชัยภูมิซึ่ง มันเสียเวลา ในการเฮ็ดร้านอาหารเฮาเลยคิดว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะดีที่สุดถ้านับรวมตอนลองเลี้ยงนำก็3 ปีกว่าแต่ว่าคันจริงจังนี่ก็แค่ซื้อ 4-5 เดือนนี่ล่ะบ่เกินนี้
ช่วงที่ขายที่แรกนะครับพี่บอกสู่ฟังหน่อยเป็นจั่งใด
ตอนแรกเปิดคาเฟ่อยู่แล้วก็มีบัว เพิ่นก็มาเกี่ยวมากินเพิ่นเห็นปลาเพิ่นก็ถามว่าขายบ่ เฮาก็เลยเป็นจุดประกายว่าเอาขายอยู่ครับคู่ละ20 30ตอนแรกๆเฮาก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นราคาเท่าไหร่เราก็เลยซื้อไปหลายร้อยอยู่เด้ตอนแรกน่ะโอ้ยดีใจแฮงเอามันขายได้ตัวนี้มันขายได้เฮาก็เลยมีความคิดว่าเฮาต้องไปหาสายพันธุ์มาเพิ่ม หาสายพันธุ์มาเพื่อที่ว่าคนเฮามันมักบ่คือกันเนาะ แล้วก็ปลาหางนกยูงมันมีความโดดเด่นที่ว่า มันมีหลากหลายสปีชีส์มีพันธุ์นั่นพันธุ์นี่สีนั่นสีนี่หลากหลาย แล้วก็มันม่วนตรงที่ว่าเฮาสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกแล้วก็เฮ็ดเป็นรุ่นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็คือคล้ายๆกับเฮาพัฒนาสายพันธุ์เองได้นำเป็นงานอดิเรกไปจังซี่นะมันก็เลยมีความสนุกในการเลี้ยง ก็มาคุยกับแฟนเฮาต้องเอาจริงแล้วก็คือตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นอาคารอย่างดีเลยเด้ทุบออกเบิดทุบออกเพื่อที่จะเลี้ยงปลาเฮ็ดให้มันโล่งๆเห็นมันโปร่งๆให้อากาศถ่ายเท ลงทุนสั่งท่อมาเลย เอาท่อนั่นมาลงระบบน้ำลงหยัง ทางในกับกล้องอนุบาลกับสั่งมาคือลุยเลยเต็มร้อยเลยบ่ได้กักเลยคือเอาเต็มที่
ปัจจุบันเลี้ยงปลาทั้งหมดจักสายพันธุ์ครับ
ประมาณ30สายพันธุ์ครับหลักๆก็สิมีไทเกอร์มี Red Dragon Blue Card มีหูช้างหางแดงหูช้าง Red Tail หูช้างโมเสสมี Full Black Albino Blue Tail Albino Full Red Albino Red Tail มี Red Purple มี Blue Purple White Tuxedo Blue Tuxedo โอ้หลายไล่บ่เบิดมันหลายปลาที่ขายดีเป็นหูช้าง Red Tail แล้วก็ Full Black แต่ว่ามันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละค้าๆกันไปเพราะว่าลูกค้าเพิ่นมักบ่คือกันเพิ่นก็สิมักปลาขาวแน่ปลาสีทองฟูโกนี่ก็ขายดีคือกันแล้วแต่คนมัก
พี่เอมีทั้งหมดจักบ่อครับอยู่นี่
ตอนนี้ประมาณ120ตัวพ่อพันธุ์นี่สิประมาณ30บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์30บ่อ บ่อขุนอีกประมาณ60เนาะบ่อขุนผู้เมียแยกกัน60บ่อแล้วก็มีอ่างอนุบาลอีกประมาณ20 24บ่อประมาณ130บ่อ
เลี้ยงเราเอาไปขายไสครับพี่เอ
ตอนนี้เฮาเน้นออนไลน์เป็นหลักเพราะว่าออนไลน์นี่เฮาสามารถเฮ็ดตลาดครอบคลุมได้เลยซึ่งเฮากันสิเน้นว่าไปไลฟ์สดขาย ซึ่งคนซื้อเนี่ยเขาสิมีความเชื่อถือคนที่ไลฟ์สดเพราะว่าเขาเห็นเฮาสดๆเนาะเห็นเฮาว่าเฮามีปลาแท้เนาะมีอยู่กับปลาสิบ่ได้แบบ โกงเงินหยังเสียมันสิมีการโกงอยู่ ทุกวงการนั่นแหละแต่ว่าการไลฟ์สดก็สิเชื่อถือแล้วก็บัดนี้เฮาก็สิมา พอสักพักหนึ่งเฮาก็มาเปิดใน ใน My Shop LINE Shop หมายถึงว่าเปิดหน้าร้านได้ ซึ่ง LINE นี่อนุญาตให้เรา ขายสินค้าประเภทสัตว์เลี้ยงได้สิบ่คือ TikTok สิบ่คือ Facebook ซึ่งเขาห้ามเนาะเฮ็ดหน้าร้านบ่ได้แต่ว่า LINE Shop นี่จัดเต็มเลย เขาก็จะมีแคตตาล็อกให้เบิ่งเขาไปเลือกได้ก็สิมีคนสั่งมาคือกัน อันนั้นคืออัตโนมัติกดจ่ายเงินแล้วเขาก็มันก็มาเด้งในมือถือเขาก็แพ็คส่ง เขาก็ เขาสิเป็นรอบก็คือเขาสิส่งจันทร์พุธศุกร์ลูกค้าสั่งมาเขาก็มาเลือกปลาคัดปลาไว้งดอาหารไว้เพื่อที่จะบ่ให้ปลาเนี่ยไปขี่ในถุงถึงมันจะเกิดแก๊สเกิดพิษ เฮ็ดให้ปลาตายได้เขาก็งดอาหารมันก่อนเนี่ยมันถ่ายออกให้เบิดบ่ล่ะเขาจะแพ็คส่งอัดออกซิเจนให้ แล้วก็ห่อใบตองอย่างดี ซีลบ่ให้ คือรักษาอุณหภูมิให้มันคงที่ที่สุด เพื่อไปถึงลูกค้าแล้วบ่ตายแต่ส่วนมากก็บ่ตายประมาณ 98% น่ะซึ่งถ้าตายเขาก็จะมีเคลมให้เขาสิ แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอาเป็นเงินคืนหรือว่าให้เขาส่งไปให้ใหม่ ก็สิมีคือกันมีการรับประกันขนส่งให้
เดือนหนึ่งนี่ส่งประมาณจักโตครับ
โอ้ตอนนี้ประมาณหลายร้อยเด้ประมาณ 200-300 คู่ก็จะมีตั้งแต่50 บาทคู่ละ50 บาทไปจนถึง200ตอนนี้เนาะ ซึ่งเขากำลังพัฒนาให้มันเป็นอีกเกรดหนึ่งก็คือเกรด A ซึ่งมันราคามันจะไปแตะอยู่พัน ประมาณพัน
ถ้าเป็นถัวเฉลี่ยรายได้เดือนหนึ่งประมาณจักบาทครับ
ประมาณ 4-5 หมื่นครับ 4-5 หมื่น
ข้อดีของการเลี้ยงปลาหางนกยูงครับ
ก็คือหนึ่งก็คือมันเป็น สิ่งสวยงามเฮ็ดให้เฮาจิตใจสงบ อยู่กับสิ่งสวยงามแล้วก็ ขายสิ่งสวยงามมันเฮ็ดให้เฮามีความสุขในการเลี้ยงแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่ามันก็บ่ชิวดอกเรื่องชิวก็บ่ชิวแต่ว่ามันสบายสบายอ่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าวอิหยังบ่ต้องฟ้าวนำไผเฮาก็เฮ็ดตาม step ของเฮาไป ข้อดีของมันก็คือการได้พักผ่อนนี่แหละได้อยู่กับเจ้าของ แล้วก็มีเรื่องรายได้ที่มันแบบตอบโจทย์ ก็คือทำน้อยๆแต่ได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นปลาตัวน้อย มันก็สิจัดการบริหารง่ายซึ่งปลาก็สิมีหลายแบบปลาใหญ่ปลาน้อยเนาะ ซึ่งเป็นคันเป็นปลาคาร์ฟปลาหยังเสียมันก็แพงอยู่แต่ว่าการบริหารจัดการมันก็ต้องมีทีมีทางมีบ่อหลายๆบ่อจังซี่นะซึ่งเขาก็มันโดนจำกัดโดยสถานที่ซึ่งมันมาลงโตปลาหางยูงพอดี เขาก็เลยเลือกปลาหางยูง
อยากฝากยังไงครับคนที่อยากเริ่มเลี้ยงครับ
คนที่สนใจอยากเลี้ยงนี่ก็คือต้องมีความรู้ก่อน ซึ่งบ่แม่นว่าอยากเลี้ยงแล้วซื้อไปเลี้ยงเลยเด้เขาต้องมีความรู้ความเข้าใจในการพักน้ำในการเลี้ยง ประมาณนึงแล้วเขาจังซื้อไปเลี้ยงนะครับ ซึ่ง การเรียนรู้ก็จะมีหลากหลายสาย ทั้ง YouTube ทั้งอย่างนี้ไปเบิ่งผู้ใดก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเบิ่งในช่องของ TikTok ของฟาร์มก็ได้ก็สิมีสอนไว้คือกันนะครับเนาะวิธีเลี้ยงว่าให้เฮ็ดจังไดบ่ตายจังซี่นะก็คือต้องมีพื้นที่ที่พร้อมก่อนคือมีสถานที่ ถ้าเป็นกลางแจ้งก็อาจจะต้องมีสแลนพังไว้ให้เราจังน้อยเพราะว่ากันฮ้อนหลายปลาก็สิบ่ใหญ่ แล้วก็อายุสั้นแล้วก็ ระบบน้ำเช็คน้ำก่อนว่าน้ำ ประปาเนี่ยเลี้ยงได้แต่ว่ามันต้องมีเวลาพักน้ำเขาจะเปิดจากก๊อกเราใส่ปลาเลยนี่มันอาจจะนอกน้ำได้ แต่ว่าน้ำบาดาลนี่ อยู่นี่เลี้ยงได้เลย แต่ว่าพื้นที่อื่นอาจจะต้องเช็คก่อน เช็คก็คือการอาจจะซื้อตัวตรวจ pH ไปตรวจเนาะว่า pH ผ่านบ่เหมาะกับการเลี้ยงปลาบ่กันผ่านกันเลี้ยงได้ นะครับเนาะ
การเลี้ยงปลาหางนกยูงนี่ถือว่าเลี้ยงยากบ่ครับ
แรกๆอะยากเพราะว่าเราบ่เข้าใจธรรมชาติของปลาแต่ว่าคันเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเราสิชินแล้วเราก็สิมันก็สิง่ายของมันเองแรกๆมาก็สั่งมาซึ่งมันก็สิมีตายไปนำทางนี่ ซึ่ง เราก็บ่รู้สาเหตุแต่ว่าเราก็ค่อยๆปรับมาจนว่ามาถึง จุดที่ว่าเราสามารถเฮ็ด ย้ายบ่อย้ายหยังสิปลาบ่ตายได้แรกๆก็สิยากอยู่แต่ว่าคันเลี้ยงไปเรื่อยๆก็สิเข้าระบบ เอง
ฝากช่องทางการติดต่อครับ
คนที่สนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อทางฟาร์มได้บ่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็ทั้งเพจ YouTube เนี่ยชื่อว่าฟาร์มฮักปลาหางนกยูงชื่อเดียวกันเบิดทุกช่องทางนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็คือ 0626359441 สามารถแชทเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะมาเบิ่งอยู่ที่ฟาร์มมาเลือกซื้ออยู่ฟาร์มก็ได้นะครับเนาะวันเสาร์อาทิตย์โทรมาก่อนเด้อเพราะว่าบางทีอาจจะบ่อยู่อาจจะไปธุระหรือว่าติดแพ็คปลาอย่างนี้ครับเช็คตารางก่อนนิดนึง ครับผม